โอ้ยไลฟ์กู
ถูกไหม
ถูก
ผู้หญิงเวลาลงไปถวายบัวร้องคาราโอเกะ
มันจะยิ่งแบบตอนแรกเป็นปลายจมูกตอนนี้อาจจะเป็นแก้มเออ
อ่า
มันยิ่งน่ารักอะไอ้เต้า
พี่ด้า ลอง อย่างเงี้ยมีเสน่ห์นะเห็นไหม
มันแบบ
มันมันรู้มันคือมันรู้เยอะอะมันรู้เยอะอะคา
แต่
พี่ต้า
ริสา
ขอท่าเด็กขอท่าขอ
กินอยากกลับบ้าน
นี่เกรงใจนางเอกกูด้วยไม่ได้พูดเลยกินลูกนี้จะหมดแล้วเนี่ย
ท่าใหม่ หน้ามัน ทำได้ไงขอขออีกทีสอนหน่อย
อื
โอป้า
ม อืมโอ้โหนะครับ
เช็ดหน้าเดี๋ยวเช็ดหน้าด้วย
ไม่แปลกใจที่พี่ด้าก็ยังมีเสน่ห์อยู่เพราะว่าเอาเรื่อง
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าเพิ่งหย่ากับแฟนหนู
กลิ่นเรื่องดูแลตัวเอง
อ่า
ยังเจอพี่ด้าไป
อ่า
แน่นอน
กินข้าวกับผู้ชายคนใหม่เลยอะ
ห้ากลิ่นจัดไปเลยมีคำถามอะไรมีคนหัวเราะด้วย
เป๊ะเป๊ะ
แพ็ packaging เท่มากมองไม่เห็นครับตอนนี้เริ่มสายตายาวแล้ว
ว่าแก มีคนหัวเราะ
เออ
ใช่มองไม่เห็นแกใส่ตายาวยัง
คือตอนคือตอนเนี้ยเราก็จะมีเรื่องความหอมมาเยอะมากเลย ไม่ว่าจะเป็นน้ำหอมหรือว่าจะเป็นโรลออนของพี่แมน
ขอบคุณครับ
เมื่อกี้ฝนลองดมโรลออนของพี่แมนคือหอมมาก
ใช่ ไหนเอาโลออนมาเด้โลออนมาเด้
อยู่ไหนแล้ววะ
แล้วก็มันเป็นกลิ่นอยู่ต้นต้นต้นเอากระเป๋า
ต้นเตอร์เสีย
คือมันเป็นกลิ่นที่แบบว่าผู้หญิงใช้แล้วก็รู้สึกสดชื่น
อ่ะอันนี้ก่อนอันนี้ก่อนจัดไปจัดไป นี่แต่ตะกร้าหกคนเนี่ยชำระเงินกันด้วยค่ะ ไม่ซื้อเลยเหรออุตส่าห์พูดตั้งเยอะแน่
พูดเยอะไปพี่
พูดเยอะไปเหรอ
นี่นี่นี่อันนี้โรลออนของพี่แมนแล้วก็เซตน้ำหอมทุกคนใช้ใช้สองอันนี้สองเซตคู่
อืม อันนี้มามาโลออนมาโลออน
มีคนบอกให้คารีหยุด
กัน
คาริ
ฮาริ
อ่ะอ่ะอ่ะแมนว่าไงของแมนเป็นไง
เฮ้ยวันนี้เป็นบุญมากเลยอ่ะอันเนี้ยผมตั้งใจมาปีหนึ่งตั้งแต่
ของแมนเป็นไง
เออ
ผมกลับมาจากนิวยอร์กผมไปอยู่
โอ้
เออ
นิวยอร์กมาปีเจ็ดเดือน
ไป take a class ไป take a class ที่นิวยอร์ก
ไอ้เหี้ย เอาคาทาสไปโดยที่ไม่ได้ตั้งใจ
อ๋อไปอยู่ซานฟรานเลยเหรอ
เหี้ยแล้วไปอยู่กับบุรุษห้าร้อยคน
เป็นยังไงเออเธอเป็นยังไงเล่าให้ฟังหน่อย
กิน
เออพี่พี่ข้างในเป็นไงบ้างอ่ะ
ไปอยู่อาคาทาสแล้วเป็นยัง
โอ้มัน
อยากรู้ว่าตอนที่
ไงบ้าง
อะละอ่ะ
เหมือนพี่แบบอยู่แบบกำลังแบบเดินทางบนรถไฟฟ้าที่นิวยอร์กอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วแบบ
อืม เฮียเฮีย
เออ
คนเยอะๆแออัดอ่ะมันใกล้ชิดกันมากอะไรที่พี่ทำให้ช่วยได้
พี่อะเวลาพี่จะออกกำลังกายเข้าใจป่ะปกติเราวิ่งในหมู่บ้านเราจะเจอสาวๆแบบเนี้ยมันจะ
อืม
เออ
อืม
ทำให้เรามีพลังชีวิตที่ดี
เออ
อืม
มากแล้วหนูนึกสภาพนะลูก
เออเออ อืม
ผอมๆแล้วสักเหี้ยอะไรทั้งตัวไม่รู้แล้วโชว์ไข่
ต้องทำไมต้องโชว์อ่ะพี่
ทำไมต้องโชว์อ่ะ
เพราะว่ามันอาบน้ำกันอยู่ไง
ต้องโปะหรอ
สามบ่ายบ่ายโมงก็ต้องอาบน้ำแล้วแล้ว
คือเห็นหมดเลยเหรอ
เห็นหมดเลยแล้วแล้ว
เดี๋ยวแล้วตอนเช้าให้อาบน้ำกี่เขาให้อาบน้ำวันละกี่รอบ
สองรอบเช้าเย็น
แล้วตอนเช้าต้องตื่นกี่โมงวะ
หกโมงเช้าพี่
แล้วน้ำมันหนาวปะ
มาออกกำลังกาย
หนาวแต่ว่า
ไม่มีน้ำอุ่นเหรอ
หนูอยาก
ขนาดของ
หนาวแล้วมันมีตกใจปะ
ขนาดของอวัยวะเพศของแต่ละคนอ่ะมันเหมือนสัตว์ประหลาดเรื่องอวตารอ่ะมันจะฉีดฝังนั่นนี่คือมันไม่
อ๋
จริงเหรอ
ไลฟ์อยู่ทักทายในไลฟ์เนี่ย
อ
มันไม่มีอะไรทำไงลูก
ค่ะ
ทำไมต้องฝังอ่ะ
พี่ก็ถามเขาอย่างนี้เหมือนกันนะบอกว่า
มันจะเป็นนี่มันจะมีเบนซ์มีมุกมีอะไรอย่างงี้ไง
เอ้ยอันนี้รู้หมดเลยอ๋อเอ้ยแฟนเคยอยู่วัยหนุ่มป่ะ
เอาอะไร
อ๋อ เคยป่ะ
โอ้โห
ทำไมรู้อ่ะ
เขา
หนูก็ฟังเพื่อนเขาเล่ากันมา
อันนี้แบบ เขามีแบบแบดลึกเลยนะ
เหรอ แล้วมีจริงเหรอ
มีจริงพี่แต่ว่า
แล้วทำในนั้นเหรอในอาคาทาสเหรอ
มันก็ผ่าตัดกันในนั้นในนั้นเป็นหมอกันหลายคนจบหมอกันหมดจบปริญญาโทกันหมด
อืม
พากันเองเลยจุ่มน้ำไม่มีแอลกอฮอล์
แล้วหมอจริงๆเขารู้ไหม
เขาห้ามเป็น
ไม่ทำทำเพื่ออะไรพี่
พี่ก็ถามแบบนี้แหละ
ก็เหมือนเรามีปอร์เช่อยู่เราอยากจะเปลี่ยนเป็นเบนซ์
พี่บอกมึงทำเพื่ออะไรคนอยู่ในนั้นมันอยู่ที่สภาพจิตใจพี่ถึงบอกว่าเรือนจำอ่ะทุกวันเนี้ย ต้องมีจิตแพทย์เข้าไปเยอะๆ
อาคาทาส
เออ
เพราะว่าคนในนั้นมันเครียด แล้วมันอยู่รวมกันเยอะ
อืม
มันก็เลยทำอะไรอย่างที่หนูบอกว่าทำเพื่อเห็นไหม
อืม อืม
ถ้าดูอยู่สุภาพสตรีถามทำเพื่ออะไรเพราะทุกวันนี้เขาไม่ได้ชอบแบบนั้น
เออทำเพื่ออะไร
เออ
บางคนอายุนิดเดียวเองสิบเก้ายี่สิบ
ค่านิยมอะเนาะ
ใช้ไม่ได้แล้ว เพราะว่าไปฉีดจนเน่า
ใช่
อ๋อ
เพราะบางทีพอเหมือนเขาเขาเขาแปรรูปแปรรูปนึกออกปะแปรรูปอะ
ใช่ เฮ้ยเรามาเรื่องนี้ได้ไงวะเออ
เราก็รู้สึกว่ามันเข้าไปแล้วมันจะไปจัดการยังไงเนาะมันแปรรูปอะ
นี่ไงนี่ไงเนี่ยถามสุภาพสตรีระดับประเทศทั้งหมดเนี่ยพี่ว่า
เออหนูว่าแบบธรรมชาติอะพี่
ดี
เห็นไหม
มันระยะยาวเออ
กว่าธรรมชาติดีกว่า
มันระยะยาว
บางคนเอาขวดนั่นเอาขวดแก้วฝังเข้าไป
อืม
เอาขวดตูดโค้กอ่ะ แล้วก็ใส่เข้าไปแล้วก็แบบว่าบวมๆผมเห็นมาหมดเลยนะ ทุเรศมากเลยนะ
เขาอาจจะรู้สึกว่าเป็นแฟชั่นหรือเปล่าพี่เหมือนคนเราเจาะหู
ในนั้นมันคือ
และ
ผ่า
เท่
อาบน้ำแล้วเราจะเห็นเลยเหรอ
มันก็เลยทำให้พี่แมนอะคิดถึงแพ็กเกจจิ้งนี้ขึ้นมาทุกคน
ก็มันก็กล้ากันหมดนะพี่
<laughs> ว่าทรงเดิมดีที่สุด
ถูกต้อง
เออ
กลับมา
ค่ะแพ็กเกจจิ้งนี้
หล่อเนี้ยบแบบ
อ่ะ
โค้ด
แบบ
แบบนี้ทรงเนี้ยทุกคนแบบ
แมนโค้ดแมน
เราเป็นแบดบอยได้
แบบแบบเนี้ยประมาณเนี้ยโอเค ทรงนี้ได้เลยทรงเนี้ย
โอเค
ทรงเนี้ยได้เลยเรียบ
ถ้าคำอ่าโอเค
โอเคโอเคโอเค
ถ้าคำละออนหนูนี่ได้
ทุกคนรอดูนะเพราะว่าโรลออนของพี่เมย์คือมีความที่แบบว่ากลิ่นหอมมากยูนิเซ็ก
โอ้ไม่รู้โดนตัดคะแนนหรือเปล่า มันดียังไง
ผู้ชายใช้ได้ผู้หญิงก็ใช้ได้
โลออนเธอมันดียังไงเธอไปแล้วเหรอเธอ
ผมนำเข้ากลิ่น
เดี๋ยวเขาเรียก
ไปแล้วนะ
กลับ
ไป
เรียกเดี๋ยว
มาปะ
เลยลูกเดี๋ยวเจอกันลูก
มาเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวกลับมา
ผมนำเข้ามาจากอังกฤษครับหัวน้ำหอม
เอ
อ่
นะครับ แล้ว
อ
า
ก็แล้วก็ผมตั้งใจทำให้ดับกลิ่นได้เกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
อืม
โดยเฉพาะผู้ชายที่มีกลิ่นตัวแรงอย่างผมก่อน
อืม
ผม
กดกดในตะกร้าได้เลยค่ะกดในตะกร้า
ได้เลยครับ
ไปกดคืนน้องสาวด้วยนะเธอ
ขวัญอุสามณีก็มีนะได้แอดตะกร้าไว้ให้แล้ว
ผมเป็นคนที่ฟีโรโมนในตัวเยอะไงพี่
แบบฮอร์โมนเพศชาย
เออ
ยี่ห้ออะไรก็เอาไม่อยู่
เยอะ
พี่เตยเวลาอยู่ใกล้พี่แมนพี่แมนหอบไหม
มาทำมาตรงนี้เมียมานี่มานี่มาช่วยตรงนี้
หอมไหมหอมไหม
มาช่วยตรงนี้มานี่มานี่พี่ด้าเขาอยากคุยเออ
เมื่อกี้เขาเมาเธอเยอะมาก
ก็บอกพี่เตยชอบเดินตด
ระวังนมด้วยนะ
เมียผมมาหกพร่ำเพรื่อ เมื่อกี้เขาคุยกันเรื่องชีวิตคู่อยู่ว่าเราแยกห้องนอนกันจริงไหมเอามานั่งคุยดิ
ทำไมอ่ะทำไมถึงแยกห้องนอนกันอ่ะเพราะอะไรอ่ะ
พี่
เมื่อวานก็เพิ่งโดนหน้ากระจกไปเล่าให้เขาฟังด้วย
อุ้ยตายระวังนมนะลองปิดนมหน่อยปิดนมด้วย
เออ
ปิดนมด้วยเธอ
ที่รักรีบแต่งตัวไม่ดูดูคาริสาดิเขายังระวังตัว
เมื่อวานรับงานมาเหรอคะ
เออดีเรียกแล้วไง
เด็กใจแววเด็กใจแวว
เดี๋ยวจะมา
เอ
การแก้วการแก้วคนใหม่นะคะวันนี้มาของานจากใจแวว
อ ขายของผัวค่ะ
ไลฟ์ต่อด้วยนะ เพราะเมื่อ
ขายของผัว
ขายได้ด้วยเหรอ
กี้ไลฟ์ได้เท่าไหร่ก็ไม่รู้เนี่ย
ได้เมื่อกี้ถามพี่ด้าดิหมดไปสามร้อยขวดแล้ว
ขายช่องพี่ได้แล้วเหรอ
เออสามร้อยขวดแล้ว
ถามพี่เออถาม
ฮะ
เนี่ยออกไปสามร้อยขวดแล้ว
เมื่อกี้เนี่ย
ไม่แล้วได้
ของพี่ด้า
ได้ได้ให้เปอร์เซ็นต์พี่ได้หรือเปล่า
พี่ด้าเขาขายของเขาขาย
ไม่ถ้าดึงมาก็ต้องได้เพิ่มแล้ว
มันขายได้ประมาณอันสองอันแม่อย่าไปคิดอะไรมาก
เออ
เดี๋ยวไลฟ์เดี๋ยวไลฟ์ฉันปิว
เอออ่ะโอเคเอาไว้ตรงนี้อ่ะ
อันนี้เป็นเอาสังคมเอาสังคม
อ่ะขายไป
เดี๋ยวไลฟ์ฉันปิวเดี๋ยวไลฟ์ฉันปิว
เมียไปกินยาปะมันดูไม่ค่อยเต็มอ่ะมึงอ่ะ
อุ้ยคนดูเยอะคนดูเยอะมากเลย
เออ ใช่ไงก็
เออระวังระวังนม
ค่ะ
บอกเออ
คนดูเยอะกว่าของพี่ซี
ระวังนมปิดไว้
เฮ้ยอย่าไปพูดอย่างนี้
อีกอ่ะ
คนดูของพี่ได้ ตา <laughs> ยแล้ว
ยังไงล่ะเราก็เลย
ไม่วัน
เอาช่วย
มาปัก
นี้รวมแบบ
ขายก่อน
ตะกร้ากันทุกคนเออ
อ่ะ อันนี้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 อะไรเธอ
อันนี้มันมีโปรหนึ่งแถมหนึ่งนะทุกคนมาต่อตะกร้าพี่ด้าหนึ่งแถมหนึ่งอันเนี้ย
เออเธอเมื่อกี้ฉันกินแล้วฉันเพลินมาก
หนูกินไปดูโหนกระแสสไลด์ TikTok ไปเพลินสุดๆ
ดู
อ่ะ
แฟด
กระแสด้วย
แล้วก็แล้วอันไหนอ่ะ
แฟดฮะ
อันไหนแก
นี่แม่กินนี้เป็นไบค์กินไปอีกกินไปอีกแม่กินไปเรื่อย
อันไหนที่ลอยแกะแล้ว
เลยค่ะ
เออจะบอกว่าอันนี้อร่อย
แต่แต่น้ำหอมพี่ดา
หอมม
มาก
หอม
ากพี่ชอบกินไหน
อ่ะลอง
ใช่ค่ะ
อ่ะให้ให้
โซมิลาน
ของพี่ด้าหอ
ให้ใบเตยเลือก
หนูชอบกลิ่นเมื่อกี้ที่มิลานมิลาน
มมากอ่ะ
มิลานใช่ไหมหอมเนาะ
เห็นไหมเหมาะกับพี่เตยไปเลยป่ะ
ใช่ มิ
มิลานมิ
พรี
ลาน
ลานนี่คือ
พรีเมียมพรีเมียม
ฉีดปุ๊บเธอเปลี่ยนผัวได้เลย
ใช่ค่ะ
โอ้
ทุกคนมิลานมิลานหอมมากคือนี่เป็นคนชอบน้ำหอมมากดีใจมากที่
จริงๆห้องนางซื้อทุกวัน
ที่
จริง
พี่มี
ที่
มาก
เป็นร้อยขวด
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูจะเข้าไปอุดหนุน
อุ้ยเดี๋ยวส่งไปให้ เดี๋ยวส่งให้
ไม่ต้องค่ะเดี๋ยวหนูจะเข้าไป F หนู F ของทุกคนนะคะ
นี่เล่นบทเป็นใครอยู่เนี่ย กูรู้สึกนิดนึงวันนี้กูแอบรู้สึกว่าเล่นบทเป็นใครอยู่เนี่ย
เออ
ทำไมหรอ
วันนี้ <laughs> น้องเตย
มึงแก่ไงอ่ะ
เมียกูไม่เต็มมีคาริสาแล้วอย่าไปแกล้งแม่เธอเมียไม่ค่อยดีอยู่
มิลานดีเนาะแต่มิลาน
หอมมาก
หนูบอ
อ่ะเป็นเป็น
หอมมาก
กว่าพี่เตยมาไลฟ์ให้หน่อยเดี๋ยวหนูจ้าง
กลิ่นที่ขายดีมาก
กิน
จ้างให้แต่งหน้าสิบเอ็ดโมง
มิ
กูไลฟ์สองทุ่มจ้างให้แต่งหน้าสิบเอ็ดโมง
กูก็งงเหมือนกันนะ
ทำไมรีบแต่งหน้าทำไมรีบแต่งหน้าไลฟ์ตั้งสองทุ่ม
ไม่เอาหมอนไหม
สลวนเวลา
เอาหมอนไหม
เอาเอาหมอนไหมเอาหมอนไหมปิดจะได้ปิดได้
ค่ะ ทุกคนอันนี้แต่
ปิดหอยหน่อยแม่ปิดหอยหน่อย
เออปิด
ช่วยขายฉันไม่ช่วยขายของป้าหรอกนะฉันฉันขายแต่ของที่ฉันชอบ
นี่ปิดตั้งแต่อย่างนี้เลยเนี่ย เออ อ่า ยังไงยังไงยังไง
ก็คือน้ำหอมนะคะนี่เลยของพี่ดาแบรนด์ดาจงดาจง
ดาจองดา
เดี๋ยวจอง
ดาจอง
จองใช่
พี่เตยไปเกาหลีบ่อยน่าจะสำเนียงเกาหลีได้ไหน
ใช่
ดา
ลองพูด นี
ดาจอง ดาจอ่ง
ดาจง
เกาหลีนี่มันมีดียังไงอะ
เออเกาหลีมีดียังไงทำไมชอบไปเกาหลี
ดาจอง จะไปหาโอปป้า
แต่สามีพี่เป็นเกาหลีนะ
ค่ะ จริงเหรอพี่ดา
อืมวันหลังเดี๋ยวเดี๋ยวจะชวนไปเอามา
โอ้ย โอปป้าน่ารักค่ะเรา
เออ
คือไปเกาหลีก็คืออย่างแรกผู้ชายหล่อหมดตั้งแต่เด็กเสิร์ฟยันแบบว่าคนขายของใดๆ
แต่ผู้หญิงอะ
เด็กเสิร์ฟ
ผู้หญิงไม่ค่อยเท่าไหร่เนาะผู้ชายผู้ชายเขาสูง
เนาะพี่ดาผู้ชายคือแค่แบบคนย่างคนย่างหมูกระทะแม้แต่คนย่างแบบปิ้งย่างเนี่ยก็คือหล่อหมด
เราแค่ไม่ได้เป็นเท เอาจริงบ้าให้นะสองคนเนี้ยคือเป็นค่อนข้างเป็นคนที่ยิ้มสวยแต่บ้าผู้ชายจริงๆอ่ะแบบจริง
แก ฉันจะเล่า
พี่ด้าหนูมีเรื่อง
ๆคือสองคนเนี้ยหนูเจอ
มีเรื่อง
เล่าสิ
กี่ครั้งเนี่ยดูหน้าดิตาเป็นประกายเนี่ย
หนูมีเรื่องจะเมากับพี่ด้าเยอะมากเลยเอาจริงๆแล้ว
ยังไงอะ
เคยซ้ำ
ยังไงอะ
อะค่ะ
หรอเคยซ้ำหรอ
ยังไงอะ
เคยชนกันหรอเคยมีชนกันปะ
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่
ยังไงเล่าสิ
มันเป็นแบบโอ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องหลัง
โอ๊ย
อ๋อเหรอต้องหลังไมค์อ่ะหน้าไมค์ไม่ได้ได้
ไมค์ค่ะ เราต้องหลังไมค์
ได้อ่ะงั้นปิดไลฟ์เลย <laughs> เป็นผู้อยากรู้ อืม ยังไง แต่ฉันนะเคยไปคาริสาเคยเจอผู้ชายเกาหลีจีบปะ
เกาหลีเหรอพี่ดา
เออ เคยเจอไหมเคยเจอ
ดาดา
หนู
อ่ะเธอบอก
จองค่ะ
อะไม่หนูไม่ค่อย
เธอบอกมา
กดนะอุ้ยมีคนกดตลอดเลยอ่ะ
taste เกาหลี แต่ใครที่หน้าเป็นทรงแบบ Chinese Asian เนี่ย เอบี
อืม
ซี American Chinese เนี่ยคือจะเป็นแบบชอบจีบหนู
อ่าสายฝรั่ง
แต่จริงๆแล้วหน้ารู้ป่ะ taste หนูเนี่ยคือหน้าทรงพี่แม่เลยนะเป็นแบบไทยเป็นคมเป็นเข้มแต่หนูได้เป็นแบบตี๋สะอาดตลอด
ไม่แต่ฉันว่าลักษณะเออพวกแบบ
อืม
เอ บี ซี จะจีบเธอเยอะ
เอ บี ซี ชอบหนูมากแบบคนที่ดูเป็นแบบ
ให้พูดไหมว่าใครบ้าง
เป็นพวกแบบผู้บริหาร
ให้พูดไหมว่าใครบ้าง
ให้พูดไหมว่าใครบ้างเออ
เดี๋ยว
<laughs> พูดเลยพูดเลย
ๆอุ๊ย
หนึ่งนัดกลับไปอีกหนึ่งนัด
เออ เออพูดเลย
คนดูเยอะกว่าของพี่ซีอีกค่ะเราเปลี่ยนมาไลฟ์
คือใครที่ดูเป็น
พี่ดาด้าต้องจัดไลฟ์บ้างนะคะ
พี่ด้าใครที่ดูเป็นแบบ character แบบผู้บริหารห้างผู้บริอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหนี่อะไรอย่างเงี้ยชอบมากอื หน้าอย่างเงี้ยชอบหนูมาก
เป็น feel นี่ไง
แกรู้ป่ะ
กงยูกงย
ทำไมอ่ะ เอออะไรแบบ
สเป
ู
นั้น
คอย่างเงี้ยสเปคฉันแต่พวกเนี้ยไม่เคยจีบกูเลย
เห็นปะคนที่จีบเราอาจจะไม่ใช่สเปคเรา
แต่พี่ดาน่าจะสเปคฝรั่ง
อืม อืมแต่ว่าอย่างแฟนพี่อ่ะเขาเป็นคนแบบ เป็นอเมริอ่าเขาเรียกว่า Korean American
เอ บีซี เออพวกอะไรเงี้ยนะอเมริอืม
Korean American เอออยู่อเมริกาตั้งแต่เด็กเขาก็จะแบบ
อ๋อ
type ที่เขาชอบอ่ะเขาจะชอบแบบสไตล์ลาติน
อืม
ฉันแบบถ้าเป็น
ตอบโจทย์
type
พี่เจอครั้งแรกพี่ก็เลยลุกขึ้นไปเต้นอีกเลยปะ
เต้นอย่างนี้เลยพาไปแบบ <laughs> ปักสุดเต้นซุมบ้า
คือเขาไม่ชอบ
อันนี้อันนี้อันนี้ viewing product แปลว่าเขาซื้อปะคะ
เขากำลังดูอยู่เขากำลังอยู่อยู่
อ๋อเขาไม่ได้ซื้อหรอกค่ะ
นี่เราไลฟ์หรือเราสอนอะไรวะ
ดู ดูดูแล้วซื้อด้วยสิจ๊ะ
ซื้อด้วยนะคะกดใส่ตะกร้าน้ำหอมหอมมากค่ะ
น้ำหอมหอม
ใช่
กลิ่น
จริงชอบมาก
หรือ
ปารีสนะคะโซลโอ้ชื่อเป็นประเทศหมดเลยแต่ไม่
อ่า โซนี่ ใช่ลอนดอนหวานหวาน
ลอนดอนแต่ว่า ที่ใบเตยฉีดไปเมื่อกี้ที่บอกว่า
มิลานใช่ไหม
มิลาน
หอมมากก็คือมิลานโอ้
นี่อันนี้ใบเตยชอบมาก
ใช่ค่ะหอมมากเป็นกลิ่นแบบลูกคุณหนูลูกคุณนายเป็นกลิ่นแบบว่าราชนิกูลสุดๆเป็นแบบ
อืม
ใครใครที่ชอบตระกูลน้ำหอม
เออ
niche brand เช่นแบบว่า Maison Francis เอ่อ
โอ้โหรู้เยอะด้วยคนเนี้ย
อย่างอย่าง
โอ้ยจ้างไลฟ์ดีกว่าว่ะ
เออเออ
อ่ะไปเตย
ใช่หนูชอบน้ำหอมมาก
แต่อย่าจ้างนะถ้าจ้างจะไม่ค่อยเลิก
เออ
ต้องให้มาฟรีแบบเนี้ยแหละอืม
นี่แหละต้องให้มันอย่างงี้วันหลังเดี๋ยวไปหาที่บ้านเลยเอา น้ำหอมไปด้วย
Maison Francis ใครที่ชอบ
เออใช่เดี๋ยวเราไปกัน
feel Maison Francis ใครที่ชอบแบบ feel แบบว่า น้ำหอม Bvlgari Cartier อย่างเงี้ยคือจะจะตอบโจทย์มาก
พวกอันนี้ ใครที่ชอบน้ำหอมไอเนี่ย
หอม
ห้าอะไรวะห้าสี่ศูนย์น่ะ บกบาคารัตอะไรเงี้ยอ่าประมาณนี้
อ่าบาคาร่าใช่ค่ะ Maison Francis บาคาร่าใช่
เออ จะเป็นกลิ่นโทนนั้น
เป็นเป็นแบบสไตล์ niche brand ก็คือหอมมากเลยทุกคนหอมมากหอมมากชอบมากเดี๋ยวจะไปกดนะคะกดเยอะๆตัวตอนนี้ราคาเท่าไหร่คะ
อืม เอ อ อืม วันนี้
เออมีโปรไหมคะ
จากเก้าร้อยเก้าสิบจัดโปรเหลือสามร้อยเก้าสิบ
โห้หันครึ่งราค
โอ
สามร้อยเก้า
ถูกมาก
า
สิบจัดไปเลย
ทุกคนถูกมากกดใส่ตะกร้าเลย
เออ คุ้มจริงแต่หอมจริงทุกคน
อืม
confirm มันแบบ
พูด
หอมแบบละมุนมาก
ทูเค วัน ก็หรูแล้ว เอ้ยไม่มี
อ๋อ
ทู เค วัน มีแต่ C
ซี เค วัน
มี ทู ด้วยเหรอ
อันนี้ถ้าเกิดแบบชอบสไตล์นั้นนะแนะนำก็จะเป็นพวกแบบพวกเนี้ยพวกลอนดอนน่ะ
ถ้าชอบสไตล์ซีเค
ซีเค
แมนแมนเย็นเย็นแมนแมนเย็นเย็น
อันเนี้ย โซ
กลิ่นโซโอปป้า
เออกลิ่นโซโอป้า
อุ้ยกลิ่นโซโอปป้าหอมเหมือนกันนะคะ
นี่นี่ดมดมเพิ่งฉีดฉีดโซไปเป็นไง
นี่ไงเห็นไหม เนาะกลิ่นโซหอม
ตาโลออนเธอตายไปเลยเจอเนี่ย
เออ
ดมดมนี่ดมนี่
อ้าย
ผัวเมียเขาเล่นกันเนาะเออ
หัวนี้ลามกนะ รับไม่ได้เลย
เขาเรียกแซบเขาเรียกต้องแซบตลอดเวลา
เออ
ไม่ละเธออยากฉันอยากรู้ครอบครัวเธอ
เออ
ครับ
เธอแยกห้องนอนกันน่ะ
เออเออโอ้เรื่องเรื่องคนอื่นชอบเอาฟังอีก
เอามา
จริง
ฟังอีก
มามามา
แยกห้องนอนกันน่ะมันแบบมันนอนหลับกันได้ยังไงอ่ะ
ดี
หลับแม่
เข้าใจปะ
ดีแล้วค่ะที่แยก
หลับ
จริงเหรอ
พี่ด้าคือคนเราพี่แมนนะคบหนูคบกับปีนี้ปีที่สิบห้า
พี่ สิบหก
ประมาณห้าปี ห้าปีแรกอะช่วงสมัยเขา
แม่ต้องเป็นทนายนะแม่จะเป็นทนายใคร
ช่วงสมัยแกอายุสามสิบกว่าๆแกไม่กลน
อืม
อืม
ไม่โกนเหรอ
แต่ไม่กรน
อ๋อ
ไม่กรนไม่นอน
ไม่ก็
แต่พอ
กรน
ไม่โกนพ่อไม่โกนลูก
แต่พอสามสิบแปดขึ้นมาโอ้โห
นอนกรนเหรอ
นี่หรือบางกอกเลยเหรอ
คือหนูหนูว่าไม่แปลกใจเลยนะคือหนูมีเพื่อนเยอะนะที่เลิกกับสามีเพราะสามีกลนถูกต้องมันเป็นปัญหาครอบครัวนะคะสุดท้ายอ่ะเพราะเราอ่ะจะนอน
นอนกรน
ซีเรียสเลยซีเรียส
ไม่หลับ ใช่พี่ดา
อืม
มาโหมดซีเรียสเฉยเลย
พี่ดาเพราะเราจะนอนไม่หลับแล้วแล้วหนูอะเคยแบบเคยถึงขนาดว่าเอาหมอนอะอุดปากมันอ่ะใช่
อันเนี้ยไม่ได้กะให้หยุดตัวอันเนี้ยกะให้
เพราะว่า
เฮ้ย
ตุย
ไม่
มึงจะฆ่า
อันนี้กะให้
เพราะว่า
กูเนี่ย
ตุย
เพราะว่าไม่พี่ด้ารู้ป่ะเพราะว่าเราอ่ะจะไปสะกิดมันเป็นความรู้สึก
อันนี้ไม่ได้
feeling จริงเราจะไปสะกิดบอกเขาแล้วปลุกเขาให้ตื่นอ่ะเรา
อุดปากมัน
อืม
เกรงใจนะ
อืม
ขนาดกูที่นอนที่นอนทนมึงนอนกลนอ่ะกูยังเกรงใจมึงอ่ะหนูก็ยอมหมอนนะพี่
ก็เลยอุดปาก
ปิดปาก
ใช่แล้วก็พอรู้สึกว่านับตั้งแต่แบบนั้นก็รู้สึกว่าเออก็คุยกันแล้วก็บอกว่าเอองั้นเราแบบเราเรา
อืม
ก็
คือผมผมแยกห้องกันมานานแล้วนะพี่เพราะว่าบางที
กี่ปีละ
อืม
อุ้ยตั้งแต่ซื้อซื้อบ้านแต่ว่านานๆที
อุ้ยตั้งแต่
ตกลงกันเลยเหรอจะนอนนอนห้องนอนกันคนละห้อง
ตั้งแต่หลังมีลูก ตั้งแต่เอ้ยตั้งแต่ก่อนมีลูกเลยค่ะใช่
ใช่ ตั้งแต่
หรอ
ใช่ครับ
ใช่พี่ด้า
มันไม่รู้สึกแปลกๆหรอฉันน่ะเป็นคนแบบสมมติว่าถ้าแบบเหมือนไม่ได้นอนแบบเข้านอนแล้วแบบเหมือนมันต้องนอนกอดกันอะเข้าใจป้า feel อะทุกวันนี้ยังต้องกอดกันอยู่เลยอะ
มัน แต่มันอย่างเงี้ยไงพี่ถ้าไปต่างประเทศต่างจังหวัดเราก็นอนด้วยกันแล้วก็แล้วก็แบบกระ
อ่า
อืม
เฮี้ยนกระหือรือกันเต็มที่ มันก็จะแซ่บ
บางอย่างก็ไม่ต้องอธิบาย
ไม่ก็กำลังจะบอกว่าชีวิตคู่อ่ะมันไม่ต้องอยู่ติดกันอย่างเช่นหนังก็ดูคนละเรื่องอย่างเงี้ยเขาจะชอบดูหนัง
อ๋อ
ใช่หนู
ฆาตกรรมสงคราม
หนูหนังก็คนดูดูคนละแนว
คนละแบบ
ผมก็ Godfather
ใช่ค่ะ
อ่าสไตล์ผู้ชาย
เขาก็ใส่เล็ก
อัลโบ
มาก
หนูก็
เอสโกบา
หนูก็เป็น feel Fifty Shades หนูชอบ
เออ
Fifty Shades หนูชอบแบบใช่อะไรอย่าง
ชอบแบบนั้น
ซึ่งถ้าผมจะดูอย่างนั้นเนี่ยผมก็ดูหนังโป๊ไปเลยเพราะว่าแม่งจะไปรอพระเอกถอดทีละนิดละหน่อย
นั้น เดี๋ยวช่องพี่ดาด้าปิว
เดี๋ยวกูเปียว
TikTok รัก TikTok คนคนชอบพี่
เอออะไรอย่างนั้นค่ะแต่แต่ไม่หลักๆคือเรื่องกรน
อืม อ๋อก็เลยต้อง
ที่แบบ รู้สึกว่าไม่ไหวแล้วแล้วแล้วเราคือพอเราคนหนูหลับยากด้วยเขาเป็นคนหลับง่ายแล้วเขากรนแบบว่ากรนสุดพลังบางบางคืนแบบ
สุดพลังเลยนะ
บางคืนแบบ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เฮ้ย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 
พี่ด้านึกออกปะ
เป็นไรอ่ะ
ใช่แล้วเราอ่ะเราคือคน
เป็นไรอ่ะ
เมื่อกี้ตลกเมื่อกี้ตลก
ที่แบบ เราคือคนที่แบบ
เมื่อกี้เลิศเมื่อกี้เลิศถ่ายถ่ายไม่ทันอ่ะถ่ายไม่ทัน
สะดุ้งอ่ะ แล้วเราแล้วเราพอตื่นเราเป็นคนหลับยากพอตื่นแล้วเราก็หลับยาก
ขออีกรอบได้ป่ะกดยังไง
เขา
อ่ะ
กดยังไง
คนยังไงเขาคนยังไง
กดยังไง
เขาคนยังไง
กดยังไงขอดูหน่อยขอดูหน่อยเขา
ห้าสี่สามสองเอาคน
เขาคนยังไง
กดยังไง
อย่างเงี้ย
นี่นี่กูโดนมอไซค์ชนเหรอหรือไง
กล แล้วบาง บางคนอ่ะบางคืนอ่ะนางอ่ะเขาเรียกว่าแบบน้ำลายแทบจะฟูมปากนึกออก
อุ้ย
โอ้ย
ปะคะ
อันนี้เกือบตายแล้วนะ
เวอร์
ป้านหนูไม่ได้เวอร์ค่ะ
คน แต่เขาถ้าเขาเขา
จริงเหรอ
คือ
เหมือน
มานั่ง
หนัก
เหมือนจะแบบเหมือนจะตุยเลย
คือหนักใช่
ที่รักปิดไฟอยู่แล้วมานั่งมองอะไรได้ขนาดนั้นรักกูมากเหรอหรือไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดีเบตให้ดีเบตอ่ะให้ฝ่ายหญิงพูดก่อน
ป้าไม่ไม่มันเห็นหมดทุกอย่างค่ะคือคนคนไม่ได้นอนกับคนที่มันหลับแล้วแบบแบบกลนขนาดนั้นนะมันเห็นหนูเห็นหมดทุกอย่าง
เออ ไม่แต่ถ้าเกิดเราหลับก่อนนะ
ไม่มี
เราจะไม่มีปัญหา
ไม่เคยไม่เคยมันหลับก่อนนะนะหนูไม่เคยหลับก่อนค่ะ
<laughs> อ๋อเข้าใจแล้วก็เลยแยก
นางเป็นคนหลับง่ายใช่ค่ะอืม
อ๋อก็แต่ว่าเธอไม่ติดหรอกกับการแบบ skinship อ่ะ
ไม่อยากสักกี่ชิวเลย
มีไม่ไม่
เขาไม่ติดก่อนผัวนะเขาติดโทรไปหาคนไปเรื่อยแม่ก่อน
เอาเหรอ
ใช่โทรไปหาใครไม่รู้จีนนะอะไรปรึกษาเรื่องนั้นผม
หรอ พูด
ติด
จะบอกให้
ไปเรื่อย
เพื่อน
แต่บางคืนอ่ะต้องยอมรับอันนี้พูดความจริงต่อหน้าสื่อนะบางคืนบอกว่าป๊าป๊ามันต้องนอนด้วยกันบ้างนะ
ยังไงยังไง
บางทีไม่นอนด้วยกันมันไม่ดีนะบางทีนางก็เดินมาพูดอย่างนี้คือเมียผมอะไม่ปกติ
สับสนสับสน
ใช่ เคมีในสมองนางพัง
ไม่ใช่หรอกค่ะเรา
เขาอาจจะกลัวแยกทางไงเขาเลยพยายามจะเชื่อมตัวเองให้แบบเออกูยังมีผัววะไปจำหน้ามันดีกว่าอะไรเงี้ยเดี๋ยวจะลืมมันกินมาจริง
เออต้องเชื่อมอะไรอย่างงี้ป่ะ
ไม่หรอกเราก็รู้สึกว่าเออบางทีบางทีแบบ มีเข้ามาบ้างก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าแต่ผมจะเข้าไปอาบน้ำแล้วก็ผมต้องคอยดูนางตลอดอย่าลืมว่าก่อนตอนกลับมานางเป็นโรคซึมเศร้า
อืม อืม
อ๋อแล้วเขาเข้า
อืม
แล้วนาง
มานอนอยู่เดือนหนึ่ง
นางกินยาวันละสิบกว่าเม็ดแล้วก็ชอบพูดแบบลาตายอะไรเงี้ย
อืม อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโดนอีก
เออใช่
โอเค
ไม่ได
ลาตุย
้
เราก็เลยรู้สึกว่าลาเต้ก็ได้อะกาแฟ
เออ อืมลาเต้ลาเต้อืม
ลาเต้ เราก็เลยรู้สึกว่าเป็นห่วงแล้วผมมาเปิดประตูไปดูเขาทุกคืนนะก่อนผมจะหลับไม่งั้นผมนอนไม่หลับเพราะเขาเหมือนดวงใจของผมที่แบบ
เป็นห่วง อืม
โอ้โห
อืม
โอ้ยจะอ้วก
อ่ะไหนๆก็ไหนๆนะคะดวงใจดวงนี้นะคะเก้าสิบเก้าบาทค่ะดวงใจดวงนี้เก้า
ได้
อ่ะ
สิบเก้าบาท
น้องๆชอบ
ของคา
ค่ะ
นะ
ริสาเนี่ยของคาริสาเธอโฆษณาไปใกล้ๆเลยให้เห็น product ใกล้ๆอ่ะยังไงยัง
เออกินแล้วดีกินแล้วดี
ทุกคนกินเราดีนะคะใครที่อยากหาของทานเล่นที่ดีต่อสุขภาพนะคะมีไฟเบอร์นะคะช่วยเรื่องลำไส้ของเรานะคะแล้วก็อยู่ท้องนะคะแล้วก็เติมพลังงานแล้วก็ไม่รู้สึกผิดอันนี้นะคะบอกลารสชาติอาหารนกเพราะว่าเนี่ยรสชาติอร่อยมากจริงทุกคน
ไง อร่อยมากจริง
คาริสาแล้วเป็นคนไทยทำไมตั้งว่าชื่อยายแหวะทำไม
ยายแหวกเพราะว่ารู้สึกว่าคิดถึงคุณยายเพราะคุณยายเนี่ยนะเขาเป็นคนแบบว่าไปเก็บ
โอเค ก็เลย
ยายแหวกเลยค่ะ
กล้วยมาทำนี้ให้เราโอเคไหม
โอเค
ยาวายาวา
พี่แม่เออเอายามาช่วยเขา
นี่นี่นี่
แปลว่าอะไรวะยาวา
นี่
มันเป็นหนูเป็น product นำเข้าจากบาหลีเพราะว่าหนูเป็นสาย wellness หนูไปดำน้ำไปเล่น surf ตลอดแล้วจนหนูไปเจอแล้วอร่อยมากหนูไปติดต่อ
อ๋อ
เป็นปีอะเพื่อจะนำเข้ากลับมา
บาหลีนี่เป็นเมืองที่ลึกลับ
อืมแต่อร่อย
ใช่เมือง wellness
เป็นเป็นเขา
จริง
เลย
เรียกว่าถั่วเถื่อนเลยนะหาแบบว่าธัญพืชเนี่ยเป็น
โอ้
และอันเนี้ยคือกินแล้วแบบมันได้
ธัญพืช
ข้าวโพดนี่ขายด้วยไหม
เออ อร่อยปะ
อุ้ย
อร่อยไหมพี่
โธ
แคลต่ำด้วยค่ะ
แคลต่ำแคลต่ำ
ถ้าพูดง่ายถ้าใครจะคลีนอ่ะต้องของของ
มีโปรตีนปะ
แล้ว
น้องเลย
มีเป็นแล้วค่าจีไอต่ำมากค่าจี
พี่ดาพี่ดาเอาน้ำหอมเข้าไปขายแล้วเหรอคะ
ไอต่ำมาก
ยังรออยู่
เอ้า
รอรอต่อจากของน้องคน
รออยู่ เราก็เลยขึ้นไลน์ไปก่อน
อ่ะ
สวย
ระหว่างฟังนี้กลับไปเรื่องพี่เตยจริงๆหนูก็ไม่ค่อยชอบเขานะพี่
น่าก่อน
ตอนไหน
ช่วงทุกช่วงเลยค่ะ แล้วก็เหมือนเขาก็เหมือนแบบเป็นซึมเศร้าอยู่แล้วเขาก็เหมือนแบบ
<laughs>
เหมือนมาพูดว่าแบบเหมือนน้อยใจโชคชะตาอุปสรรคชีวิตนู่นนี่นั่นเป็นห่วงลูกสาวหนูเป็นคนไม่รับสายใครหลังสี่ทุ่มหรือปะ
อืมเขา เธอดีท็อกเหรอแบบดีท็อกโซเชียลเหรอ
ใช่หนูปิด sleep mode แล้วแม่ใครโทรนอกจากพ่อกับแม่หนูจะเปิดสำคัญไว้สองเบอร์ผัวหนูก็ไม่เอาใช่
ทำทำได้ด้วยเหรอ
ทำได้เหรอ
ทำไมหนูเป็นคนนอนไวหนูเลยเหรอ
ไม่ใช่หมายถึงว่าในโทรศัพท์ทำได้เหรอ
ทำได้ทำได้มันมันกำหนดได้เดี๋ยว
จบละ
รู้เราไม่ต้องรับสายคนทุก
ทำยังไงอ่ะ
เออ
คน
เหรอคะ
เออถ้า sleep mode อ่ะ
แล้วพอเขาเพิ่งเพิ่งออกมาแล้วเขาก็เหมือนมาเล่าสิ่งที่เขาเป็นอะไรอย่างเงี้ย หนูก็เลยเอ็นดูหนูเลยต้องฝืนฝืนนอนดึกเวลาชีโทรมาตีสองตีสามเงี้ยอาบน้ำแช่น้ำอยู่แก้ผ้าหนูก็ต้องฟังเขาอะ
อืม ไม่แล้วจริงเหรอแล้วเธอโทรไปหาคนอื่นไปเรื่อยๆเลยเหรอ
จริงๆปกติหนูเป็นคนไม่รับ
หนูหนูติดเพื่อนมันคนเป็นคนชอบอยู่กับเพื่อนค่ะพี่ดา
แล้วเวลาแบบว่าเครียดๆอ่ะโทรหาใครบ่อยสุด
ไม่ไม่เคย
ไปเรื่อย
ไม่ไม่เคย โทรตอนเครียดนะคะเอาจริง
อ๋ออยากโทรไปเมาส์เรื่อยไม่เรื่อยเปื่อย
ใช่ใช่เรื่อยเปื่อยค่ะโอเค
วันหลังมาเมาส์กับพี่ได้
เอาเบอร์พี่ด้าไปอีกคนหนึ่งคาริสามันไม่ได้นอนน้องมันนอนเร็ว
พูดจริงนะ
วันหลังเธอมาเมาส์กับพี่ได้
เออ
พอดีพี่เข้ารายการแฉมันดึกไง
เลยใช่ใช่
ไม่พี่ เออถอดพี่ได้ดิ work เพราะบางทีอ่ะหนูจนเป็นห่วงพี่เตยตั้งโทรศัพท์ไว้เลยแล้วโทรมาเพราะว่าทำไมบ้าอาบน้ำหนูว่าอาบน้ำยังอาบคนเดียวไม่ได้ต้องโทรมาคุย
ระหว่างอาบน้ำก็
คือไม่พี่
เมาไปเลย
แล้วหนูก็แบบว่า
ด้าค่ะ ด้วยความเป็นรูทีนเป็นนักเป็นนักร้องมาตั้งแต่
ถ้าหนูแฉทำไงอ่ะ
อืม
อายุสิบสี่เข้าวงการ ก็คืองานอะสตาร์ทห้าทุ่มตลอด
อืม
อืม
ตั้งแต่สิบห้าปีที่แล้วทุกวันนี้ก็ยังงานก็คือตั้งแต่กลับมางานดึกกว่าเดิมอีกขึ้นเวทีบาร์โฮสเล้าอะไรเงี้ยตีหนึ่งหมดหนูก็เลยกลายเป็นคนเป็นคนนอนกลาง
อืม
นอนดึก
วัน ตื่นกลางคืน
แล้วพอร้องเสร็จเราไปทำงานเสริมไหมหรือกลับ
อืม
ไม่ get อีก
<laughs> ก็จะไปทางนั้นให้ได้นะลูก
ค่ะ
เขาติดต่อเจ๊แววแล้ว
เอาที่ต่อใช่ไหม
เขา
เจะแววเหรอ
เจ๊แวว
เออ
พอดีว่าเอ่อดิวราคายังไม่ลงตัว
เออ
เพราะเจ๊แววขอหักเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ก็เลยไม่เอา
เขาขอต่อ
จริงๆยังไม่ได้ไปไหนอยากอยากไปซื้อเขา ของผู้ชายเขาเรียกอะไรอ่ะ
เรา
เหลาค่ะ
ถ้าถ้าผู้หญิงไปเที่ยวก็บาร์โฮสตอนเนี้ยก็คือมีแต่ ขึ้นดึกขึ้นดึกมากๆค่ะตีสองตีสามบางทีขึ้นเวทีดึกหมดความเป็นใบเตยสตาร์ทต่อให้งานวัดก็ขึ้นเวทีห้าทุ่ม
ผู้ชายแบบมีเอ็นไหม
อืมอืม
อืมใช่ มันเลย
คนอะไรพูดอะไรตลกตลก
ฮะ
เอองานวัด
จริงจังนะ
จนหลวงพ่อตื่นมา
อืม
เจ้าอาวาส
สวด
อร่อยมาก
เป็นคนมาจ่ายเงินเจ้าอาวาสดูแน่นอกโตแค่ไหนเจ้าอาวาสก็อยู่รอดู
อ่ะห้าสี่สามสองสาธุ
สา ธุ
เจ้าว่ายืนดูเหรอ
ใช่ค่ะ
แน่นอกอย่างนั้นเหรอ
ใช่
มาก
ก็ตอนแรกแบบว่าบางทีคิดไปงานวัดจะต้องแต่งตัวเรียบร้อยเปล่าเจ้าอาวาสบอกว่าแบบไหนขอแบบนั้นคือส่วนใหญ่งานวัดก็จะเป็นงานประจำปีไง
อาจารย์ acting
ให้ชาวบ้านได้มาดูสนุกสนุก
คะ ใช่ใช่ ปิดทองฝังลูกนิมิตอะไรอย่างเงี้ยงานประจำปีของวัดต่างๆทั้งหมด
เราก็ต้องแต่งตัวตามคอนเซ็ปต์เรา
หนูก็
เอาน้องเวทมนต์มาด้วยเหรอ
อืมหน้าเหมือนเวทมนต์มาก
ตอนนี้เหมือนเวทมนต์มากอะไรอ่ะ
ค่ะมันปิดกั้นแล้ว
ไวโอเลตอะไรอ่ะ
อ้าวนั่นแหละเห็นไหมกูโดนเตือนแล้ว
งานวัดไง
วัดเรื่องวัดแน่เลยค่ะ
งานวัด
ใช่ที่เราไปพูดถึงวัดโพอะไรอ่ะ
อืมโดนเตือนแล้ว
อ๋ออย่างงี้เขาเขา warning เขา warning
เขาอะไรนะ
ไม่ฉันวัด warning ตั้งแต่เรื่อง
จริงมากมาย
ไอ้แมนพูดแล้วแหละ
<laughs>
โดนหักคะแนนแล้ววันนี้พี่ดา
มีคนถามว่าข้างไหนตะกร้าไหน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเคลียร์ได้ เรารัก TikTok
I love TikTok เดี๋ยวเราลองมาเจรจากันก่อน
อ่ะเธอขายของก่อนอันนี้คืออะไร
อันนี้คือยาว่ากาโนล่าไบนะคะทุกคนอันนี้เป็นแบบว่าพกพาติดรถติดกระเป๋าจะอยู่ที่ไหนบนบกบนน้ำบนอะไรกินได้หมดเลยอันนี้ก็หนึ่งแถมหนึ่งอันข้างล่างคือไบพี่ดา
อ่ะเดี๋ยวปักหมุดก่อน อ่ะ อืม เอาเหรอถ้างั้นเอาเป็นใบไหม
ถ้าจะพูดถึงไบเอาอันนี้อะไรเลย
เธอให้ อ่ะพูดเป็นใบอ่ะอันนี้เท่าไหร่เธอราคาเท่าไหร่
อันนี้นะคะอันนี้มันไม่ขึ้นโปรหรอคะ
กูแล้วร้อยยี่สิบเก้าโปรไหม
ไม่ค่ะต้องเก้าเก้าค่ะ
โปรต้องเป็นเก้าเก้า
อ่ะ
อยากให้ทุกคนได้โปรอย่าเพิ่งซื้อเอาโปรก่อนทุกคนรอโปรแป๊บ
สามารถกินมื้อละถุงได้ปะ
ได้
ถ้ากินมื้อละถุงมันจะไม่มันจะไม่ได้เกินแคลใช่ไหม
ไม่เพราะว่าบางทีอ่ะ เรากินอะไรที่เป็น snack แบบเนี้ยแคลอ
เสิร์ชเลย
อืม
รี่เยอะกว่านี้อีก
อ่ะ
อืม
ไฟเบอร์ก็ไม่ได้โปรตีนก็ไม่ได้ธัญพืชก็ไม่ได้ อันเนี้ยมันคือไปเติมสิ่งที่เหมือนร่างกายเราขาดถั่วเอยข้าวพองเอยธัญพืชเอยผล
ค่ะ
มันเพลินอ่ะ
ไม้มันได้ไฟเบอร์มันเพลินมาก
มันอร่อยมาก
อร่อย
อร่อยอร่อยจนรู้สึกว่าเรากินเยอะไปจะอ้วนไหมวะ
ใช่
เออ
เพราะว่าอันเนี้ยค่า จี ไอ ต่ำกว่าน้ำผึ้งอีกนะน้ำตาลตะโนดเอ้ยมันเป็นน้ำตาลมะพร้าวอ่ะ
เฮ้ยนี่ละเอียดมากเลยนะ
อืม
อืม
จริง
นี่คือเป็นคนคลีนมากเลย
ค่า จีไอต่ำกว่า
พี่เหรอเจ้าของแบรนด์เนาะ
นะ
อืม
เออเขาทำจาก passion
อืม
อ้าว
บาหลี
ไม่เราไปกินที่บาหลีปิวแล้วเหรอเอาหลุดแล้วเหรอ
ไลฟ์ปิวแล้วเหรอลูก
ยังไม่หลุดค่ะ
ทำไมอ่ะ
แล้วพวกหนูหัวเราะอะไรกัน
พี่ดูหน้าใครยิ้มยิ้มอยู่หน้านะ สวยนะ ลำบากไหมพี่ด้า
แต่วันนี้พี่ด้าไม่ต้องไปแฉเหรอคะ
รถอ่อง
อ๋อวันนี้ขอลาเป็นเวร
นี่คือ สาวๆที่อยู่ใน คอนเทนต์ของยาว่าใช่ไหม
ใช่ใช่
ใช่
เออเห็นตลอด
เอ้านี่ไม่ใช่ทีมพี่ดาด้าเหรอ
ไม่ใช่พี่มาคนเดียว
ไม่ใช่คาริสาคนเดียวเลยห้าคน
พี่มาคนเดียวทำไมทีมคนเยอะจังเลย
เด็กฝึกงานน้องก็กำลังเรียนจบมาขอฝึกงาน
เวลามาบริษัทพี่มา
เออ
เออ
บริษัทพี่มีอะไรให้ทำอีกเยอะนะอยากเติบโตไหมลูกอยากไปแบบตะตูแฉไหมอะไรอย่างเงี้ย
อยากเติบโตไหมบอกน้องว่าอยากเติบโตไหม เออ เออ เออ
อยากรู้ข่าวบันเทิงเยอะกว่าชาวบ้านเขาไหม
เออ แต่ถ้ามีอะไรก็เตือนพี่ด้า
อันนี้
ช็อกโกแลตบานา
บ้าง
ชอบเลยนะ
น่าเดี๋ยวสักครู่นะคะ
เวลาพี่แบบเออเวลาพี่พูดอะไรเยอะไปก็เตือนบ้าง
เข้าข้างใครไปเดี๋ยวนะ ตอนแล้วตอนนั้นหนูอะแล้วหนูดูหนูบอก
ยังไม่เสร็จอีกเหรอ
ยัง
เอ้
ได้
ย
คิวฉันยัง
เดี๋ยวไปนะ
ไปเดี๋ยวพี่ไปด้วยเหมือนกัน
คิวฉันยัง
ฮะ
แล้วคิวฉันยังอ่ะ
เออพี่ด้าไปรอเลยไหม
เออ
ไปรอข้างหน้าเลยเพราะว่าหนูเสร็จแล้ว
พี่ด้าจะต้องไปไปอยู่ตรงนั้น
พอพี่ด้าต่อหนูนี่
ไม่เขาจะมาตาม หม่อมพี่หวานเขามาตาม
บอกเขาไปได้ป่ะว่าพี่อยู่นี่
เขามาตามเขาไปตรงนั้นมันเก่งมันมีคนอื่น
บอกเขาได้ป่ะเออ
ได้เดี๋ยวหนูไปบอกให้
ตาม
ตอนนี้เหมือนไม่น่าจะเหลือใครแล้ว
พี่แมนกลับได้หนูไปส่งพี่เตยเอง
เอาได้ไม่ไม่ได้ไม่ต้องถ่ายคลิปใช่ไหม
คลิปอะไรอะ
บ้านเธออยู่ไหนอะ
ไม่พี่ใบเตยติดคากิสบ้างไง
ฮะ
คากิสบ้าง
อ๋อโอเคที่บ้านเหรอ
จ้ะ
โอเคโอเค
อืมเขาต้องกลับแล้ว
ได้ได้ได้
เขาต้องไปขึ้นงาน
อืม
เขาอยากอยู่กับเพื่อนแต่เขา
เอาเกรงใจสามี
ไม่ค่อยอ่ะ
ไม่ใช่พี่ พี่ไม่ได้มีอะไรแต่เขาอะมีงาน
เศร้าปะเนี่ย
อืม
เออ
นี่กลับไปร้องไห้นะ
เธออยากอยู่หรือเปล่า
ไม่ไม่ไม่โอ
อ๋อ
ก็อยู่อีกแป๊บนึงบ้านเดี๋ยวไปส่งมันไม่นอนอยู่ดีเนี่ยใคร
เค
พี่ด้าหนูบอกแล้วเดี๋ยวเขามาเรียกพี่ด้า
ถ่ายให้คริสต์มาส
เขาบอกว่าอะไร
ขอเออขั้นลูกค้าหนึ่งคนแล้วก็น่าจะเป็นพี่ด้าแต่เดี๋ยวเขาเดินมาเรียก
เดี๋ยวเขามาเรียกนะ เธอกลับแล้วเหรอ
ใช่ใช่ใช่
เนี่ยเดี๋ยวเขามา เรียก
bye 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 bye
พรุ่งนี้ไปของพี่ชอตเช้า
อุ้ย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 
แล้วแม่อยู่ไหน
น้องสาวหน่อยน้องสาวหน่อย
อุ้ยแม่ดูอุ้ยอุ้ยอุ้ย
แม่ขวัญอยู่ไหนอะยังไม่ได้หวัดดีแม่เลย
สับเอวสะพุงสับเอว
จริง
แม่นั่งอยู่ตรงนี้เมื่อกี้ไปไหนแล้ว
ขอบคุณค่ะพี่
อ้าวอยู่ตรงนี้ตั้งแต่
อ๋อแม่นั่งตรงนู้น
ฝากขนมคุณแม่
แรก
แล้ว
ได้แล้วแม่อยู่
ด้วยนะ
เอาแม่ออกไปตอนไหนอะ
นี่ไหนอะไป
แม่หนูอยู่
ใช่ค่ะ
ไปไลฟ์
ข้าง
แม่นั่ง
ด้วยไลฟ์เกม
ล่าง
อ๋อแม่ไปไลฟ์ด้วย
ใช่
ขายคริสต์มาสอะไรพี่เตย
บ๊ายบายเจอกันพี่ด้า
พี่ด้าเจอกันพี่
จริง
ทุกคนกดเดี๋ยวตะกร้า
ถ่ายคอนเทนต์
สวัสดีน้องรัก
พี่ด้านะน้ำน้ำหอมพี่ด้าหอมมาก
ๆตอน หนูมาทันตั้งแต่แรกนะที่ที่อลิสา
นี่
เจอกันนะบ๊ายบายน้องเดี๋ยวพี่ถ่าย
เขาเริ่มเข้าอ่ะเพราะอลิสถ่ายไว้ให้นะ
อยากได้แฟนฝรั่งต้อง
ขอ AirDrop สิขอ
ทันปะถ้าไม่ทันเอาเอาเออ
ไม่หนูไม่อยากได้แฟนฝรั่งหนูอยากได้แฟนเออ
AirDrop สิหนูไม่ทัน
เออ
มาดามมาดามหนูหนูต้องกลิ่นมิลานมิลานมิลาน
มาดามอันนี้เลยมิลานอยากเป็นมาดามอยากเป็นมาดาม
หนูมีแล้วหนูได้แล้วอันนี้กลิ่นหนูค่ะกลิ่นมิลาน
เออ
หนูจะได้ผู้ชายที่มิลานจะเป็นมาดาม
พี่คาริสาคะมีคนถามว่าขนมอยู่ตะกร้าไหน
บ๊ายบายพี่เจอกัน
ขนมตะกร้าอะไร
ฮะ
เอาที่มาจาก
เราเพิ่มตะกร้าให้ยัง
กล้าไป
เออทันทัน
เขาไม่เป็นอ่ะ
ถ้าจะเอาเป็น bite นะทุกคน มันจะเป็นตะกร้านี้ ถ้าเกิดเป็น bite กำลังเพิ่มตะกร้าให้ใช่ไหม
ก่อนด้วยกันลูก
เดี๋ยวพี่เพิ่มตะกร้าให้แป๊บหนึ่ง
คราวนี้พี่ได้ไปแล้วนะเจอกัน
bye bye นะ
เดี๋ยวโอนให้นะเดี๋ยวโอนให้
ไม่ได้ช่วย
ส่งเลขบัญชีมาหน่อยนะ
ฝากฝากลงอันนี้ด้วยนะ
ไม่เป็นไรหรอก
มันชื่ออะไรนะโปรดักอะไรนะ
ลง
ยาว่าไทยแลนด์ค่ะ
บัญชีมา
มันขึ้นรถไหมคะ
เอาค่าหน้าผมค่าหน้าผม
หนูสร้างเป็นเป็น flash sale ไปให้แล้วค่ะ
แต่ก็แต่งได้แต่เดียวสาวเจอกัน
ได้ค่ะ อุ้ยนี่เป็นเป็นนักมวยมาก่อน
อันนี้อร่อยมากของบ้าน
เลย
เดี๋ยวฉันฝาก
ไม่เดี๋ยวพี่พี่อ่าน
พี่ดูออกเลยอ่ะ
เอาไหน
เฮ้ยพี่เป็นนักมวยจับจับรู้เลยอ่ะ
อันที่มันเป็นหนึ่งแถมอันที่มันเป็นเก้าสิบเก้าบาทมันไม่
ป้องกันป้องกัน
พี่
เออแสดงว่าไม่ได้ไม่ได้ทำ affiliate ป่ะ
น้องพี่ด้วยนะ นี่หนูเป็นนักมวยจริงไหมเนี่ย
อืมหนูเปิดให้พี่มี่ยังเพิ่มได้เลยหนูว่ามันน่าจะเป็น
เออหนูดูแบบแข็งแรงมากเลยอ่ะ โกนขนด้วยนะลูกโกนขนด้วยโกนแขน
แต่ว่าเมื่อกี้หนูหนูลองทำ flash sale ให้แล้วขึ้นไหมคะ
นี่นี่นี่มาดูนี่ก่อนที่พี่ดุ๊กทำให้
อ๋อแสดงว่าน่าจะขึ้นแล้วมา ทำแฟลชยังไม่ขึ้นว่ะ flash sale ยังไม่ขึ้นทุกคนรอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งเธอ เธอซื้อไอ้ตัวกราโนล่าไปก่อนที่เป็นหนึ่งแถมหนึ่ง